สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นี่เลยด้านหน้านะครับ เป็นรถสวยเข้าใหม่นะครับคันนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับพี่ๆนะ เอาใจวัยรุ่นกันบ้างคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ด้วยนะครับ ถ้าดูจากภายนอกแบบนี้ เราไม่รู้เลยว่านี้คือ หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน แต่คันนี้นะบอกก่อนเลยนะครับพี่ๆนะ เป็น ISUZU DMAX นะครับ ตัว SpaceCab สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ SE นะครับ ก็เป็นตัวเครื่อง สามพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง โคตรหล่อโคตรใหม่นะครับ คันนี้ถ้าราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสนสามหมื่น ถึง หกแสนสี่หมื่น นะครับพี่ๆนะ แบบ standard เลย ถ้าเป็นตัวนี้นะ ออกห้างป้ายแดงล้อ ไม่ใช่ล้อแม็กแบบนี้นะครับพี่ๆ เป็นล้อกระทะเลย เป็นล้อกระทะธรรมดาเลย มาพร้อมยางใส่ยางขอบ สิบหก มั้ง อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เป็นล้อกระทะแน่นอนนะครับ แต่ที่ร้านเราวันนี้ได้มาหนึ่งคัน ล้างเสร็จเรียบร้อยใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยแบบนี้หล่อๆเลย เดี๋ยวสภาพตัวรถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ส่วนราคานะพี่ๆนะ ผมขึ้นให้ด้านล่างนี่แล้ว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามว่าออกห้างป้ายแดงถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณสัก สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท แต่พี่ๆได้ความหล่อที่ไม่เหมือนกันแน่นอน ล้อแม็กเราจัดให้พร้อมยางใหม่สี่เส้น เลขไมล์สองหมื่นโล โอ้โห คือยังไงก็คุ้มครับพี่ๆนะ ลองดูนะครับสำหรับคันนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนเดิม เช่นเคย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ย้ำนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับพี่ๆ โอเค เรามาดูสภาพตัวรถกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็น สองชั้นแบบนี้ สีดำ ตัดด้วยสีเทา โลโก้สีโครเมียมเงาๆเลยครับ และสีคันนี้เป็นสีโคตรสวยนะ เป็นสีถ้าบ้านๆเรียกก็เทาแลมโบหรือจะเทานมนั่นเองครับ ประมาณนั้นเลยดูครับสี มันมีประกายมุกด้วยนะครับพี่ๆ ถ้าโดนแดดเนี่ยจะโคตรสวยเลยคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวค่อยมาดูกันท้ายคลิปนะ ผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าก็ยังเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะ ย้ำเครื่อง สามพัน เครื่องมีทีเด็ดแน่นอนแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ส่วนด้านล่างก็นี่เลยปกติทั่วไปเลยครับ ล้อแม็กถามว่าล้นไหมนี่ครับ ก็นิดหน่อยแบบนี้ไม่เป็นไรนะ ประมาณไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับ ล้นมาไม่เกินหนึ่งนิ้ว ผ่านฉลุยแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นแม็กขอบสิบแปด แม็กเวลนะ เราใส่ให้ใหม่ งานของ เจ พี Racing นะครับนี่ล้อแม็กเป็นงานไทยนะครับ งานมีแบรนด์นะ แล้วก็ยางครับ ก็มีมอกครับ เป็นติ๊กเกอร์ใหม่ ยางใหม่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ โอ้โห โคตรสวยนะครับ คันนี้เราจัดทรงลงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โลโก้ด้านข้าง Space Cab นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่แก้มข้างนะ กระจกมีการตัดลูกเล่นนิดหน่อย สี่จุด เอาไว้ลู่ลมนั่นเองนะครับ คันนี้สีเทาแลมโบโคตรสวย ดูภายในจะสวยแค่ไหนมาชมกันครับพี่ๆ นี่ครับสำหรับภายในเลขไมล์ก่อนเลยครับ จริงๆผมก็ขึ้นให้แล้วแหละ แต่ผมก็เปิดให้ดูอีก นี่ เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ สอ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นเอง ออกบอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆกลิ่นป้ายแดงยังอยู่ครับพี่ๆดูครับ แล้วดูครับสติกเกอร์ไอ้พลาสติกนะไม่ใช่สติกเกอร์ ด้านบนยังอยู่ครับ เบาะด้านหลัง นี่ครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยครับพี่ๆเนี่ยลอกออกได้นะ มันเป็นพลาสติกหุ้มนะครับ ดูตรงนี้พลาสติกยังหุ้มอยู่ โคตรใหม่นะพี่ๆแล้วดูน็อตซอกประตูต่างๆน็อตเดิมโรงงานไม่มีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้น ต้องบอกแบบนี้เลย ส่วนตัวเบาะ นี่เบาะก็สวยๆครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยยับยุยี่นะ รถใหม่ครับพี่ๆรถใหม่ต้องย้ำว่ารถใหม่นะ เป็นเกียร์หกสปีด เป็นเครื่อง สามพัน กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ สีเทาแลมโบสวยๆคันนี้ ใครหาอยู่นะ PATIPAT ออโต้มีแล้วนะครับพี่ๆนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ นี่ครับ ให้ดูด้านข้าง หล่อๆเลย ไฟท้ายเป็นตัวเริ่มต้นนะ ยังไม่เป็นตัว แอล อี ดี นะครับพี่ๆ เอาไปแต่งเพิ่มเติมเอาได้นะครับ เปลี่ยนเพิ่มเติมเอาได้ ส่วนด้านท้ายดูครับโคตรสวยเลยสีเทาแลมโบนะครับ ทรงหล่อๆครับคันนี้ทรงแบบอ่า daily use ใช้งานทุกวันนะ เราจัดส่งส่วนใหญ่ที่ร้านเราก็จะส่งประมาณนี้ครับพี่ เน้นใช้งานทุกวัน รถเน้นใช้งานเราไม่โหลดจนเตี้ยเกินไป แต่ถ้าพี่ๆอยากได้โหลดเตี้ยๆนั้นบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะ นี่โคตรสวยครับ เดี๋ยวเราดูสีรอบๆคันนะครับคันนี้ นี่ครับ แล้วก็มาดูห้องเครื่องดีกว่า หัวใจหลักสำคัญนะครับ เครื่องยนต์นั่นเอง ว่าจะหล่อจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สามพัน ตัวนี้ นี่เลยครับเครื่องยนต์นะครับพี่ๆนะ เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ สาม ขีด ที ซี เอ็กซ์ นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ตัวแรงนะครับของ Isuzu นะ เครื่องตัวนี้ก็ใช้มายาวนานเลยแล้วกัน เพราะว่าแน่นอน Isuzu เขามั่นใจในเครื่องยนต์นี้ ผู้บริโภคหรือคนใช้รถก็มั่นใจในเครื่องยนต์นี้ทำให้ Isuzu ขายดีมากๆครับ ขายดีแซงรีโวไปเลยนะครับพี่ๆนะ นี่แผ่นเพจนะครับ รีเวทเดิมโรงงานแล้วก็ดูติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับพี่ๆ ยังไม่ลอกออกเลยติ๊กเกอร์ตรงแผ่นเพจนะ แล้วหัวน็อตดูครับ มีไม่เคยมีการแต่งการใส่ฝากระโปรงมาแน่นอน ไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานหมดเลย นี่ พวกท่อพวกอะไรก็ทุกอย่างเดิมนะครับ นี่คือทุกอย่างจริงๆครับพี่ๆคำว่าเดิมนะ แล้วก็เม็ดสี คิว ซี ต่างๆ ดูครับ อยู่จุดเดิมหมด นี่คือประวัติศูนย์เหลือนะครับพี่ๆ ผมอยากให้พี่ๆได้รถแบบนี้ไปนะ ซื้อรถมือสอง แต่คือสภาพป้ายแดง และที่สำคัญ warranty ศูนย์มีให้ warranty ศูนย์เหลือนะ Isuzu D-Max แบบนี้ warranty ศูนย์ห้าปีนะพี่ๆ ใช้ไปยาวๆแถม warranty ร้านให้อีก หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือน โอ้โห warranty เบิ้ลเลยครับพี่ๆนะ และทางร้านมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก ไม่ว่ารถพี่ๆจะยางรั่วยางแบนแบตหมด น้ำมันหมด เราก็ไปช่วยเหลือครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยเหลือให้นะครับนะ นาน หนึ่ง ปีด้วย มีปัญหาอะไรกริ้งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่คือบริการหลังการขายของเรานะครับพี่ๆนะ รถสวยบริการดีนะครับ ต้องที่ PATIPAT ออโต้นะครับ ลองเข้ามาดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับพี่ๆนะ คันนี้นะครับ ห้าแส แปดหมื่นเก้าพัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆแบบนี้สีหายากแบบนี้ นานๆเข้ามาทีเป็นเครื่อง สามพัน นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอรถกระบะแคปส่วนใหญ่เจอ หนึ่งจุดเก้า เยอะๆนะครับ แต่ สามพัน เนี่ยนานๆก็เจอทีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหมือน Isuzu เขาคิดโจทย์นะครับ ไว้สำหรับ บางท่านที่ต้องการเอาไปบรรทุกหรือทำเพลาลอยก็ได้นะ เพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน เพลาลอยแคปแบบเนี้ยบรรทุกหนักๆเครื่อง สามพัน ยังไงก็ตอบโจทย์กว่านะครับ ตอบโจทย์กว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับสำหรับต้นเดือนเมษายนนี้นะครับนะ โปรรถร้อนแรงนะครับ จอง หนึ่งถึงสี่ เมษายนนี้ช่วยผ่อน หก เดือน ย้ำนะครับ ช่วยผ่อน หก เดือน มาเออพี่ๆนะ ผมช่วยผ่อนเดือนละ สามพัน หก เดือนเลยนะ ยาวๆไป เฉพาะ หนึ่งถึงสี่ เมษายนนี้เท่านั้น หลังจากนี้ตัวใครตัวมันนะครับนะ โอเค ยังไงก็ใครสนใจก็จองไม่ได้ครับ โปรดีนะครับ ผมเลยมาบอกต่อนะครับ รถสวยด้วยผมเลยมาบอกต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ